ยังนี่เลยนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอยู่ถนนวิจิตรนครในเมืองศรีสะเกษครับทุเรียน ผมมาพ้อร้านเพิ่นนะครับเพิ่นเขียนว่าทุเรียนปากหมาเพิ่นเพิ่นว่า โอ้ซื้อร้านเนาะสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นหยังคือได้ซื้อว่าทุเรียนปากหมาบ่ให้ฟังเบิ่ง
นั่นเด็กเจ้าของคน
โอ้ครับ อันเป็นหยังไงครับบ่ให้ฟังเบิ่งเป็นหยังคือได้ซื้อทุเรียนปากหมา โอ้เพิ่นว่าไหมครับ <laughs> แต่ว่าขายถูกแห้งนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้
แบบก็ได้มา
หมอนทองโลละเก้าสิบเก้าบ่ครับมื้อนี้
ครับราคาส่ง
โอ้ราคาส่งเลยครับพี่น้องครับมา เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันหน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้คันส่งนี่ถูกกว่านี่บ่ครับนี่ปีกบ่ครับเก้าสิบเก้าเนี่ยโอ้ ครับโทษนะครับเป็นทุเรียนทั้งไหนครับเนี่ย
ระยอง
ทุเรียนระยองบ่ครับอ่านั่นละทุเรียนระยองครับพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่ๆไส้ใหญ่ๆนะครับเก้าสิบเก้าครับพี่มาเบิ่งทางในพี่ครับพี่น้องครับ
เนื้อยังสวยเลยนี่
เออไหนเบิ่งเบิ่งเนื้อครับ
เนื้อยังสวย
โอ้แม่ค้าว่าเนื้ออย่างสวยเดี๋ยวพาออกเด้อผมสิเบิ่งเนื้อเด้อหรือบ่หรือบ่พาบ่
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยบักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้หน่วยบักใหญ่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับโลละเก้าสิบเก้าครับหมอนทองเนาะครับเนาะนี่ หมอนทองเก้าสิบเก้านะครับ พี่น้องครับ โอ้ขันราคาทรงแม่ค้าว่าถูกกว่านี้อีกครับ พี่น้องครับ มีแต่หน่วย มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆเลยนะครับ พี่น้องครับ แม่มื้อนี้คันแม่นแอดมินบ่คิดว่าสิไปกินเบียร์นี่สิซื้อเพิ่นอยู่สิอุดหนุนเพิ่นอยู่แต่ว่าตั้งใจว่าสิไปกินเบียร์ครับเดี๋ยว <laughs> อ่าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อ
ครับผมว่าหน้าโรงเรียนเทศบาลหก
อือหื อ กรีดเนื้อแล้วบ่ครับหน่วยวังหัน
กินแล้วค่ะ
โอ้เพิ่นกรีดออกแล้วครับพี่น้องนั่นหน่วยบักใหญ่เลยครับนั่น
เอาละเอาละสมีละ
อืมพี่น้องครับ ครับ
โรงเรียนเทศบาล
เออนี่นี่นี่มองมองร้านเพิ่นขายนะครับ พี่น้องครับอยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลหกมิ่งเมือง หรือว่าอยู่ถนนนี่ครับอยู่ตรงข้ามกับซอยวิจิตรนครสิบครับพี่น้องครับวิจิตรนครสิบนะครับ ท่านผู้ใดอยากมากินทุเรียนหมอนทองแสบๆราคา ถูกๆนะครับ พี่น้องโลละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พี่น้องให้มาร้านนี่แหละครับนี่ ทุเรียนปากหมานั่นเพิ่นว่าคันขาวอ่อนจืดรับประกันให้เลยเคลมให้เลยเพิ่นว่า เคลมให้เลยเก้าสิบเก้าบาทคันราคาส่งนี่ถูกกว่านี้นะครับเพิ่นว่า โอ้สุดยอดแห้งครับพี่น้องนุ้ยตะหน่วยบักใหญ่ๆ ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้น่าสนใจแห้งครับพี่น้องนี่ผม มาเห็นนี่ก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับ พี่น้องไปฝากพี่น้องนะครับ ว่า ทุเรียนเพิ่นเนี่ยโอ้เป็นตาแสบครับอีหลีครับพี่น้องครับมีแตะหน่วยบักใหญ่ๆเป็นทุเรียนหมอนทอง มาจากจังหวัดระยองนะครับ ทุเรียนระยองครับพี่น้องแต่ขายอยู่ศรีสะเกษนะครับ อยู่ถนนวิจิตรนครนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลหกนะครับ หรือว่ามิ่งเมืองหรือว่า สีมานี่ครับ ถนนวิจิตรนครซอยสิบนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งหน่วยบักใหญ่หน่วยนี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยใหญ่ครับ
สิบกิโลสิบ
อะ
สิบกิโล
หน่วยใหญ่ขนาดเลยแม่ค้าตัวนี้สิบกิโลป่ะครับเนี่ย
สิบกิโลค่ะ
ป่าสิบกิโลกับบ่ถึงพัน
ค่ะ
อ่าเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ พี่น้องครับโอ้โหสุดยอดจริง ๆ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใดสิมากอะเลี่ยนเชิญนะครับ อยู่ในเมืองนี่เบอร์โทรเพิ่นนะครับนี่ครับ นี่มีเพิ่นมีเบอร์โทรเพิ่นนะครับ
เอามอไซค์เดี๋ยวไปถอยดากรถเข้ามานี่
พี่น้อง อ่าครับเอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ